ไปเรียนบาลีแบบเป็นเรื่องเลยนะจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวนะผู้กองเบนซ์น่ะถือว่าเอาเป็นแบบอย่างได้นะคะ เป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ แต่ก่อนดิฉันชอบมากเลยนะตอนที่เขาแบบ สมัยที่เขาแบบ ทำคอนเทนต์ให้ความรู้อะแต่ว่าเนี่ยนิสัยคนพุทธมันก็เป็นแบบนี้แหละ พูดผิดนิดผิดหน่อยก็ไปจับผิดค่ะ ไปจับผิดเขาอธิบายผิดหน่อยนะโอ้โหผู้รู้ออกมาเต็มเลยแต่อีพวกนี้นะเวลาอยู่เฉยๆนะเขาให้มึงออกมาพูดมาเทศไม่ทำค่ะ ไม่ทำแต่เวลาคนอื่นพอคนอื่นเขาออกมาพูดออกมากล่าวออกมาสอนให้แง่คิดพูดผิดบ้างพูดไม่ได้มันไม่ผิดแต่ทีเดียวหรอกพูดพลาดบ้างนิดๆหน่อยๆโอ้โหจับเขาวิจารณ์เขาแบบจะเป็นจะตาย แต่ไม่ไปดูจุดประสงค์ในการที่เขาออกมาพูดออกมาให้ความรู้ มันก็เลยคนก็เลยเข้าใจเลยนะคนก็เลยท้อแท้ไงไม่อยากออกมาทำอะไรแบบเนี้ย ไม่อยากออกมาพูดออกมาทำ อะไรแบบนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะทุกคนอย่างดิฉันเนี่ยลองดิฉันไม่ใช่เปรียญ 9สิ โดนเหยียบจมธรณีเลยค่ะ ดิฉันจะบอกให้ดีนะดิฉันมีความเป็นเปรียญ 9คุ้มหัวอยู่ ดีนะ <laughs> ลองเป็นอีแพรรี่ที่ไม่มีเปรียญสิมึง หนักกว่าคนตื่นธรรมอีกโดนเหยียบจมธรณีค่ะ โดนเหยียบจนจมธรณีค่ะบอกให้สังคมไทยมันเป็นแบบนี้จริงๆสังคมไทยมันเป็นแบบนี้ มันก็เลยหายากหาคนหายิ่งเป็นฆราวาสที่จะออกมาแบบทำคอนเทนต์ให้ความรู้คนในทางธรรมะเนี่ยหายากเพราะว่าเริ่มเด่นหน่อยเริ่มเด่นหน่อยเริ่มมีคนสนใจหน่อยเดี๋ยวมันก็โดน อีพวกรู้อะ อีพวกที่มันรู้หมดรู้นะแต่ไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาทำคอนเทนต์ให้คนสนใจนะ จริง ไม่มีปัญญาหรอกถ้ามันไปทำช่องเองทำคลิปสั้นๆให้ความรู้คนเนี่ยมันไม่ทำหรอก แต่เวลาถ้าใครเขาออกมาทำนะโอ้โห เหยียบเขาจะจมดิน พลาดไม่ได้เลย พลาดไม่ได้เลยจ้า คนฟังก็เหมือนอาจารย์เบียร์ไง เหมือนถามว่าอาจารย์เบียร์พูดผิดมีไหมมี แต่การที่เราจะเมตตาเอ็นดูบอกกล่าวเขาแบบดีๆโดยที่ไม่ทำไม่ต้องไปทำเหมือนว่าโหเขาทำผิดแบบร้ายแรงซะเหลือเกินไปกล่าวหาเขาว่าเขาเป็นอะไรอะ อะไรแบบเหมือนเขาไม่ใช่คนพุทธอะ ดิฉันว่ามันเกินไปมันต้องดูเจตนาเขา เจตนาเขาตั้งใจดีไหมสิ่งที่เขาทำมันเกิดประโยชน์มันมีประโยชน์มากกว่าหรือมันมีโทษมากกว่ามันต้องไปดูเนื้อหาสาระ ถ้าสิ่งที่เขาทำมันเป็นประโยชน์ มันเป็นประโยชน์มันทำให้คนได้ฉุกคิดมันคนได้ทำให้คนได้ตื่นรู้ ก็ส่วนไหนที่เขาผิดเขาพลาดก็อาศัยความเอ็นดู บอกเขาบอกกล่าวเขาแบบเป็นกัลยาณมิตรอะ แต่ดิฉันเห็นบางคนโอ้ยหยุมหยิม หยุมหยิม จับผิดเข้าเรื่องหยุมหยุมหยิมหยิมตลกมาก ตลกมากพูดพลาดไม่ได้เลยนะพูดพลาดไม่ได้เลยไล่มาเป็นข้อๆเลยนะมึงกูเห็นมีอยู่ช่องนึงแต่ไม่ว่าเขาหรอกมันก็ดีแหละมีคนตรวจสอบมันก็ดีนะคะถ้าเรามองในแง่ว่าดีเขาตรวจสอบเรามันก็ดีเราก็จะได้ระมัดระวังพูด ให้ผิดน้อยลงพูดให้พลาดน้อยลงอ่ะมองในแง่ดี มองในแง่ดีมันก็ดีมองในแง่ดีมันก็ดีนะแต่มันก็นั่นแหละถ้าสมมติว่าเราเป็นคนนอกแล้วเรามองอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าโอ้ อะไรวะมันเหมือนหาเรื่องกันมากกว่าที่มันจะหวังดีอ่ะ หาเรื่องตำหนิติเตียน สังคายนาประมาณนั้นแหละ <laughs> ทำเหมือนจะสังคายนาพระธรรมวินัย นะ ตรวจสอบอะโอเคแต่หลายคนมันเหมือนอคติไงมันไม่ได้ตรวจสอบอะมันไม่ได้แค่ตรวจสอบแต่มันอคติเกินไปจนมันเห็นได้ชัดอะ ตรวจสอบไม่ว่าหรอกค่ะตรวจสอบอะดี ตรวจสอบอะดีมันก็จะได้ไม่ผิดไม่พลาดต่อไปมันก็จะได้ไม่ผิดไม่พลาดต่อไปมันก็ดี แต่ดิฉันเห็นเขาทำงานเยอะนะอาจารย์เบียร์ เดินสายบรรยาย ที่เขาทำงานได้เยอะแบบนั้นเพราะเขาเป็นคนดีจริงด้วยนะเขาเป็นคนแบบไม่ได้แบบ อะไรเขาเรียกอะไรนะ อามิสสินจ้าง อะไรอ่ะถ้าเป็นคนอื่นนะ ดิฉันเห็นที่ไม่ใช่อาจารย์เบียร์นะที่เป็นแบบ สายธรรมที่แบบเดินสายบรรยายอ่ะโห ฉ่ำอยู่เหมือนกันนะ แต่อาจารย์เบียร์รู้สึกแกก็ไม่ได้เรียกอะไรเยอะแยะมากมายมั้ย ไม่งั้นแกจะมีงานทุกวันอย่างนี้ได้เหรอแบบไปบรรยายตามโรงเรียนน่ะก็แล้วแต่เขาจะ support แล้วแต่จะให้อ่ะ พูดไปอาจารย์เบียร์ยังดีกว่าดิฉันนะดิฉันถ้า late ไม่ได้ดิฉันไม่ไปนะ อย่างดิฉันไม่ไปเพราะว่าทำไมถึงไม่ไปเพราะไม่ได้คิดว่าการบรรยายธรรมะมันเป็นเรื่องที่เราต้องเอามาหากินไม่ใช่แต่หนึ่งเรามีงานประจำเรามีงานประจำทำเรามีธุรกิจส่วนตัวเข้าใจไหม อย่างถ้าเรารับงานคุณอย่างเงี้ยดิฉันไปให้คุณดิฉันเสียรายได้ส่วนตัว ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่คุ้มแน่นอนดิฉันเสียรายได้ส่วนตัวดิฉันอยู่บ้านดิฉันทำงานทุกวันรับออเดอร์หาลูกค้าตอบลูกค้าดิฉันได้เงินทุกวันหลักแสนทุกวันอยู่บ้านเฉยๆอ่ะคุณให้ดิฉันไปดิฉันไปได้ดิฉันเดินทางหนึ่งค่าน้ำมันใครมา support ดิฉัน ดิฉันไม่ได้มีรถตู้ให้ที่คนให้ยืมแบบอาจารย์เบียร์ไม่มีนะคะ ต้องขับรถไปเอง คุณอยากได้หน้าได้ตานะหลายๆที่เชิญดิฉันไปดิฉันรู้นะคุณไม่ได้อยากได้อะไรหรอกคุณอยากได้หน้าได้ตาเอาดิฉันไป เอาดิฉันไปโชว์ให้เจ้านายคุณเห็นเอาดิฉันไปโชว์ให้พนักงานในที่ทำงานคุณเห็นให้ผู้บังคับบัญชาคุณเห็นว่าเนี่ยไหมเอาแพรรี่มาได้อะไรมาได้ แต่ถึงเวลาเราขอส่วนที่ว่า support ดิฉันได้ไหมล่ะดิฉันก็ไปให้เต็มที่นะ แต่ชุดดิฉันก็ต้องซื้อเอง ชุดก็ต้องซื้อชุดบรรยายเราก็ต้องซื้อน้ำมันเราก็ต้องเติมไปไกลจองที่พักเราก็ต้องจองช่างแต่งหน้าทำผมเราก็ต้องหาไม่มีฟรีเลยนะดิฉันไม่ได้ของฟรีสักอย่างวิกก็ไม่ได้ใช้ซ้ำหนึ่งงานหนึ่งวิก หนึ่งงานหนึ่งวิกมีค่าใช้จ่ายหมด หนึ่งงานหนึ่งวิกหนึ่งงานหนึ่งช่างแต่งหน้า <laughs> แล้วจะมาบอกว่าคุณแพรรี่ เรทราชการได้ไหมไม่ไปค่ะ ไม่ไปค่ะถ้าเรทราชการพี่ต้องไปนิมนต์พระ พี่ต้องไปนิมนต์พระเพราะว่าพระท่านไม่มีค่าใช้จ่าย พี่ถวายท่านพันครึ่งพันท่านก็ไปได้ค่ะแต่พี่จะมาให้ดิฉันไปแล้วบอกว่าเป็นเรทราชการอย่างเงี้ยให้ดิฉัน600ชั่วโมงละ600 1,200อย่างเงี้ย หนึ่งดิฉันก็ไม่ได้อยู่บ้านของดิฉันก็ไม่ได้ขายเสียรายได้ไปเป็นแสนแสนละแล้วก็ต้องไปเพื่อขาดทุนอีกอย่างเงี้ย <laughs> นานๆทีอะได้นะงานพวกนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ มีจริงๆมีไม่ใช่ไม่มีค่ะเรื่องจริงเลย คุณแพรรี่แต่ว่ามันมีเรทราชการนะคุณแพรรี่รับได้ไหม งานกุศลใช่นานๆมีทีได้ค่ะแต่ต้องหนึ่งเรารู้จัก เป็นคนที่เรารู้จักอาจจะเป็นอาจารย์ที่เคยนับถือกันสมัยบวชพระอะไรอย่างนี้เป็นอาจารย์สอนในคาบเรียนนู่นนี่นั่นอยากเชิญเราไปเราไปเพราะว่าเรานับถืออาจารย์ท่านนั้นเราไปให้ได้แต่นานๆที แต่ให้ไปแบบทีๆไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่ได้แน่นอนดิฉันกินอยู่ยังไงดิฉันไม่ใช่พระแล้วถ้าเป็นพระนะสมัยเป็นพระดิฉันไม่เรียกเลย ดิฉันไม่เคยมีเรื่องเสียหายเรื่องการรับค่านิมนต์นะ คุณไปดูได้เลยประวัติดิฉันไม่เคย มีคนออกมาแฉว่า พระมหาไพวันนิมนต์พระมหาไพวันไปบรรยายและพระมหาไพวันเรียกเรทค่าตัวไม่เคยมีเลยตอนเป็นพระ จนถึงมันมีเรื่องที่สหกรณ์ไง สหกรณ์ที่สมุทรปราการน่ะใครจำได้บ้าง ไปนิมนต์พระอีกรูปหนึ่งดิฉันไม่รู้ว่าเป็นใครเขาคิดเรทค่าบรรยาย 40,000 แล้วพระรูปนั้นไม่มาก็มานิมนต์ดิฉัน ไปนิมนต์มานิมนต์ดิฉันซึ่งดิฉันก็ไม่ได้เรียกเรทค่าบรรยายนะเพราะเรารู้ว่าเป็นพระเรียกไม่ได้จริง 40,000 แล้วพระรูปนั้นไม่ไป และอีสหกรณ์เนี้ยดันเสือกอัพข้อมูลลงในเว็บไซต์ของสหกรณ์ ว่ามีการบรรยายนี้ค่าใช้จ่ายเท่านู้นเท่านี้ ไม่รู้ 40,000 หรือ 38,000 ไม่รู้ แต่ถวายดิฉันมา กี่พันไม่รู้นะดิฉันจำไม่ได้มันนานแล้วแต่หลักพัน และดิฉันไม่ได้เรียกนะเป็นเงินที่ดิฉันไม่ได้เรียกด้วยดิฉันก็บอกว่าแล้วแต่จะถวายดิฉันจะใช้คำแบบนี้ตลอดแล้วแต่จะมีงบจะถวายแต่เราไปให้ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นพระเราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรยกเว้นค่าเดินทาง ยกเว้นค่าเดินทาง ยกเว้นค่าเดินทาง โอ้โหแล้วตอนนั้นเนาะมันมีประเด็นเรื่องการเมืองนะคน มันมีเพจการเมืองที่มันไม่ชอบดิฉันนะมันเอาเรื่องนี้ไปโจมตีดิฉันก็เลยบุกไปที่สหกรณ์เลย ตอนนั้นยังอยู่กับหมอปลาเอาหมอปลาไปทนายไพศาลตอนนั้นนะ บุกไปที่สหกรณ์เลยค่ะไปถาม แล้วที่สุดท้ายแล้วก็ได้ความจริงว่า นิมนต์พระอีกรูปหนึ่งมาแต่เหมือนท่านไม่ว่างท่านมาไม่ได้ก็เลยมานิมนต์ดิฉันแทน แต่ว่าลืมเปลี่ยนเรทค่าจ้างบรรยาย ดันไปใส่เรทที่เป็นเรทของอีกรูปหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้ไป เนี่ย ดิฉันบุกไปเลยบุกไปถึงสหกรณ์เลยบอกว่าเนี่ยมีคนกล่าวหาอาตมานะว่าอาตมาเนี่ยเรียก ค่าบรรยายจากสหกรณ์เนี่ย 30,000 40,000 เนี่ยซึ่งอาตมาได้จริงไม่ถึงเนี่ย อาตมาเสียหายทำไมถึงทำแบบนั้นนู่นนี่เป็นคงเป็นข่าวคุณไปดูสิ <coughs> คุณไปดูสิแต่เรื่องนานมากละ เรื่องนานมาก เรื่องนานมาก ดิฉันน่ะถ้าไม่ผิดดิฉันไม่กลัวนะถ้าไม่ได้ทำดิฉันไม่กลัวดิฉันสู้หัวชนฝาเลย ก็เราไม่ได้รับอ่ะเราไม่เคยเรียกเรทค่าตัวตอนเป็นพระ แต่เป็นฆราวาสเรียกค่ะ เป็นฆราวาสเรียก ถ้ารู้สึกว่าไม่แฟร์ไม่ไปเพราะว่ามีค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายค่ะไม่ไป อยากฟังธรรมะฟรีฟังในไลฟ์สด งานฟรีมีไหมมีค่ะในไลฟ์สดนี่ไงคุยธรรมะถามได้ไม่เสียตังค์สักบาท ไม่ต้องส่งของขวัญให้ก็ได้ ออกทีวีเรียกเรทไม่ได้ค่ะเขาไม่มีเรทให้เขาจะมีถ้าเป็นรายการข่าวไม่กี่พัน 2,000 2,000 ค่าเดินทาง ไม่ได้เงินนะมึงคิดว่าไปออกทีวีรวยเหรอไม่ได้รวยยกเว้นว่าเป็นรายการเกมโชว์ที่ถ่ายทั้งวันอย่างเงี้ยเขาจะมีเรทให้เป็นหมื่นอยู่ เป็นหมื่นแต่แค่หลักหมื่น แต่ถ่ายหลายเทป แต่ถ่ายหลายเทคนะ รายการเกมโชว์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปออกรายการเช่นโหนกระแส อะไรอ่ะ เปิดปากกับภาคภูมิอะไรเงี้ยหลักพัน หลักพัน ไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกไม่ได้รายการทีวีเรียกไม่ได้เขาไม่ได้เอามึงไปกันนะมึงไปเรียกอ่ะช่องเขาจะมีเขาเรียกว่าค่าเดินทางเขาก็ช่วยค่าเดินทาง แต่อย่างดิฉันนะอาจจะขอได้บ้างบางรายการที่สนิทกันอันนี้บอกตรงๆบางรายการบอกว่า โอเครู้แหละเรทรายการก็เรทรายการแต่ขอพิเศษได้ไหมช่วยค่าชุดกับค่าแต่งหน้าให้หน่อยได้ไหม ก็บางทีเขาก็ช่วยผู้ใหญ่เขาใจดีเขาก็ช่วย แต่ถ้าไม่ช่วยก็ไม่ช่วยก็ไม่ต้องช่วยก็แล้วแต่ ถ้ามันเป็นเรื่องที่เราอยากไปพูดเราก็ไปให้ มันได้ประโยชน์ ถ้าไปออกรายการแบบนั้นมันได้ประโยชน์ไง เราก็ไป ออกทีคนดูหลักหมื่นหลักแสนอย่างเงี้ยมัน ก็ควรไป จริง เนี่ยมันก็แล้วแต่นะ ไม่ใช่ว่าไปออกรายการรวย พักก่อน <laughs> พักก่อน นะอยู่บ้านดีกว่าพูดตรงๆเลยทุกวันนี้อยู่บ้านรวย ทุกวันนี้นะอยู่บ้านรวย บอกเลยไปทำอย่างอื่นไม่ได้รวยนะ ไปทำอย่างอื่นไม่รวยนะ ทุกวันนี้คืออยู่บ้านต่างหากรวยอยู่เฉยถึงไม่ค่อยรับงานไงเพราะว่าอยู่บ้านเฉยๆรวย ทำงาน พี่หนุ่มดีมากพี่หนุ่มเป็นพี่ชายที่ดีมากๆโดนคดีอย่างเงี้ยจากออกรายการอย่างเงี้ยตอนนั้นพระฟ้องดิฉันน่ะดิฉันก็ขอให้เขาช่วยเขาก็ไปบอกผู้ใหญ่กับช่องเขาก็ช่วยออกค่าทนายให้ แต่บางช่องไม่ช่วยเลย บางช่องไม่ช่วยเลย บางช่องบอกว่า ทางเราไม่มีนโยบาย ค่ะ <laughs> ทางเราไม่มีนโยบายเรื่องนี้ค่ะมึงเอากูไปนั่งให้กูไปพูดช่องมึงได้เรตติ้งอ่ะกูไปพูดให้แต่กูเดือดร้อนเนี่ยกูถามหาน้ำใจค่ะกูไม่ได้ถามหานโยบาย กูก็ไม่แปลกใจหรอกทำไมไม่มีคนอยากทำงานกับช่องมึงอ่ะก็เพราะมึงสันดานแบบนี้ไง ก็เพราะมึงสันดานแบบนี้ไง ทางช่องไม่มีนโยบาย <laughs> กูไม่ได้ถามหานโยบาย มีหรือไม่มีกูไม่รู้กูถามหาน้ำใจ ว่าเนี่ยกูมานั่งในรายการมึงแล้วกูโดนฟ้องเนี่ยมึงจะช่วยกูบ้างไหมมึงคิดจะช่วยเหลือกูบ้างไหม ตอนกูมาพูดไปพูดเลยมีแต่ยุให้กูพูด พูดเลยแพรรี่เอาให้เต็มที่เลย เอาให้เต็มที่เลยพูดให้เต็มที่เลย <laughs> ไปเต็มที่แล้วเป็นไงอะ พอเต็มที่แล้วเป็นไง เต็มที่ไม่ใช่ไอ้ที่ขึ้นเนี่ยไม่ใช่อะไรเรารู้สึกว่าเอ๊ะมโนธรรมของคนน่ะ ไม่รู้ช่องไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วจำชื่อช่องไม่ได้จริงจำไม่ได้จริงค่ะจำไม่ได้เลยช่องไหนก็ไม่รู้ <laughs> เต็มที่ เข้าใจไหม เราไม่ได้ถามหานโยบายฉันไม่รู้แหละว่าช่องหล่อนมีนโยบายช่วยหรือไม่ช่วยแขกรับเชิญแต่ฉันถามหามโนธรรมสำนึกว่าฉันโดนฟ้องแบบนี้ จะไม่ช่วยเลยเหรอจะไม่ช่วยเลยเหรอ เวลาฉันไปออกรายการให้ช่องคุณได้เรตติ้งนะเวลาดิฉันไปอาจารย์จตุรงค์ไปอย่างเงี้ย ไปคุยเรื่องประเด็นเรื่องศาสนาเรื่องอะไรเนี่ยช่องคุณได้เรตติ้งดีมากคนดูเยอะมากคนสนใจคนดูคนสนใจ แต่เวลาฉันโดนคดีมาเนี่ยฉันขอให้ช่วย หล่อนไม่ช่วย <laughs> หล่อนไม่มีน้ำใจกับฉันฉันก็ไม่มีน้ำใจกับหล่อนค่ะก็แฟร์ๆกัน ทุกวันนี้ถึงไม่อยากไปไหนเนี่ยทุกวันนี้พูดตรงๆอยู่บ้านดีกว่าไม่อยากไปเป็นขี้ข้าใคร ไม่อยากไปเป็นถึงไม่อยากเป็นขี้ข้าใครก็เพราะแบบนี้แหละอยากอยู่บ้านเป็นเจ้านายตัวเองดีกว่าสบายใจกว่าเรามีอิสระ เรามีอิสระทางความคิดที่เราอยากทำนู่นทำนี่เราทำเลย ไม่ต้องไปเป็นขี้ข้าใคร เป็นขี้ข้าคนอื่นเนี่ยมันเหนื่อยเหนื่อยกายไม่เท่าไหร่นะเหนื่อยใจ อยากทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้ทำหรอกไม่มีอิสระทางไม่มีอิสระทางความคิด คอยรับคำสั่งเขาอย่างเดียว คอยรับคำสั่งเขาอย่างเดียวเขาอยากให้เราทำแบบนี้พูดแบบนี้เราก็ต้องทำตามเขาเพราะเรารับเงินเดือนเขารับค่าจ้างเขา เนี่ยดิฉันถึงพูดกับตัวเองเลยถ้าวันหนึ่งเรามีทางเลือกเลือกได้เราขอเป็นเจ้านายตัวเอง ฉันขอเป็นเจ้านายตัวเองดีกว่าอยากทำอะไรทำมีความคิดอะไรมีไอเดียอะไรเอามันออกมาให้หมดดึงมันออกมา เรียนรู้ไปกับตัวเองลองทำนู่นทำนี่ไป สบายใจ